สวัสดีครับน้าตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับน้าพัฒนะครับจาก YouTube น้าพัฒน์ฟิชชิ่งนะครับวันนี้ผมมีรอกสวยๆมานำเสนออีกแล้วนะครับ พอดีผมเห็นในแอป ขายสินค้าออนไลน์นะ สีสันสวยดีนะครับ ผมก็เลยสั่งมารีวิวให้น้าตกปลาได้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคา 400 บาทนะครับ นี่นะ ชื่อ อะไร รุ่น นีโอแคลช นะครับ อ่านผิดอ่านถูกต้องขออภัยนะครับ ตัวนี้เป็นรอบ 7.1 นะ นี่นะครับ รอบ 7.1 ตัวนี้มาจากจีนนะครับ รอบ 7.1 แล้วก็รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ เบรกอยู่ 5 กิโลนะ เดี๋ยวมาดูด้านในเลยนะ ตอนนี้ก็มีอะไรอ่ะเนี่ย ประมาณเนี้ยครับ ผมเห็นสีสวยดีนะ เดี๋ยวมาดูด้านในเลยนะครับ แรนแรนนี่นะครับ ด้านในอันนี้ผมแกะดูแล้วนะ ด้านในที่ให้มาก็จะมีตัวรอกนะครับ แล้วก็ ไดอะแกรม นี่นะครับ ประมาณนี้นะ ภายในรอก ภายในกล่องนี้นะ นี่นะ สีสวยไหมล่ะ ตัวนี้นภัสเห็น แล้วสีมันคล้ายๆธงชาตินะ เนี่ย นี่อาจจะไม่น้ำเงินเท่าไหร่อาจจะเป็นฟ้านะครับ แต่ว่าแดงขาวน้ำเงิน แล้วก็จะมีทองนะ แดงขาวฟ้าแล้วก็มีทองนะ คล้ายๆดูไกลๆคล้ายๆสีธงชาตินะครับนี่นะครับ แล้วก็มีตัดสีทองเลยนะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดเลยนะ ตัวนี้น้ำหนักเขาให้มาเท่าไหร่อ่ะ ไม่บอกนะ ไม่ได้แจ้งนะ แต่ว่าไม่หนักนะครับ ตัวนี้นะ ไม่หนักนะ เบานะ น่าจะประมาณ160 170 กรัมนี่แหละ เบานะครับ ไม่ถึง200 กรัมนะครับ นี่นะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดเลยนะ แขนที่ให้มาก็จะเป็นแขนสีดำนี่นะครับ หนอบก็เป็นหนอบแดงนะ เป็นหนอบแต่งเลยนะ นี่นะ แบบนี้เลยนะ แล้วก็สตาร์เด็กก็ เป็นสีทองนะครับ นี่นะครับ สตาร์เด็กก็ประมาณไดว่านะครับ นี่นะ ทรงไดว่านะ สีทองนะครับ ปรับคอนก็สีดำนะครับ ตัวนี้หลายสีนะ สีสวยนะนภัสชอบเลยนะ นี่นะ เขียนว่าอะไร NC 200 นะครับ ตัวนี้ก็จะเขียนบอกว่าลูกปืนอยู่ที่3+1นะ แบริ่งนะ นี่นะครับ สีขาว ข้างด้านหน้าก็จะมีเนี่ยรอบ 7.1 นะต่อ 1 รอบนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นโซนสีฟ้าๆนี่นะครับ มองไกลๆก็จะเป็นสีน้ำเงินได้นะถ้าจับแสงแดดนะเป็นลายธงชาตินะนภัสชอบนะ แล้วก็ ตัวหนอนก็จะเป็นโลหะนะ นี่ ตัวครอบเขาครัวเขาควายนี่ก็เป็นพลาสติกนะครับนี่ ตามระบบนะครับไม่หนักนะเบานะน่าใช้มากเลย แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านนี้นะครับ ตัวนี้ปรับหน่วงเป็นปรับหน่วงแบบแม่เหล็กนะเขียนว่า นีโอแคลช นะครับนี่ มีระดับที่ให้มากี่ระดับ นี่ ประมาณ 20 ระดับนะครับ ปรับหน่วงแม่เหล็กนะให้มาอยู่ที่ 20 ระดับนะ ด้านในก็เป็นสีแดงนะ ตัดสีขาวนะ เดี๋ยวมาดูด้านบนเลยนะเป็นการรีวิวแบบคร่าวๆนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจของนานานักตกปลานะตัวนี้สวยนะราคาไม่แพงด้วย แต่ว่าเดี๋ยวจะมาเช็คการหมุนดูนะ ด้านมุมมองด้านบนก็ จะมีสีขาวสีแดง สีฟ้านะครับแล้วก็สีทองนะ spool เป็นสีดำนะเป็น spool ลึกนะครับ นี่นะ นี่นะครับ สวยงามสวยงามเดี๋ยวเรามาดูระบบ แม่เหล็กด้านในนะว่าเป็นยังไงนะ มันเปิดยังไงอ๋อตัวนี้น่าจะเป็นแบบรุ่นเก่านะบิดลงได้เลยนะ นี่นะครับ ไม่มีตัวล็อกนะบิดแล้วก็ลงเลยนะ แม่เหล็กที่ให้มาก็ อยู่ที่ 10 เมตรนะครับนี่นะแม่เหล็ก 10 เมตรแล้วก็มี ลูกปืนอยู่ตรงนี้ 1 เมตร นี่นะ spool ก็เป็น spool ลึกนะ นี่ แต่น้ำหนักเบามากเลย spool เฮ้ยทำไมมันเบาอย่างเงี้ยลูกปืนก็เป็นลูกปืนเล็กนะนี่นะ อยู่ตรงนี้ 1 เมตร นี่แต่นภัสไม่ได้วัดให้ดูนะตัวนี้จะ เป็น spool แกนยาวนะนี่นะครับนี่สีดำนะเบามากเลยนะครับ นี่นะนี่น่าจะเป็นอลูมิเนียมหรือเปล่าเนี่ยดูเบานะเบานะปกติ spool แกนยาวมันจะหนักนะนี่เบาเบาเบามากเลยนะ นี่นะลูกปืนเล็กนะ แล้วก็ด้านในก็ จะประมาณนี้นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่กลับที่เดิมเลยนะ ตัวนี้นะท่านไหนซื้อไปก็จะมาอัพเสริมลูกปืนได้นะ ถ้าเพิ่มความลื่นอีกนะแต่ว่านภัสจะลองเอาไปตกปลาช่อนข้างทางให้ดูนะครับตัวนี้น่าใช้นะ สำหรับนภัสนะนี่พอใส่เข้าไปแล้วก็บิดขึ้นนะครับประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามา ลองหมุนดูนะเดี๋ยวปรับคอนสปูลก่อนตัวนี้ตึงไป ปรับให้มันคลุกคลิกได้นิดนึง ตึกตึกตึกนิดเดียว ให้มันขยับได้นะครับตึกตึกนี่นะครับ เดี๋ยวเราปรับเบรกอ่ะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ว่ามีเสียงปลาลากไหม ตัวนี้มีเสียงปลาลากนะ นี่นะตามสเต็ปเลยนะรอกสมัยรอกเดี๋ยวนี้ก็จะมีเสียงปลาลากทุกตัวเลยนะครับ รอกรุ่นใหม่นะ นี่นะเสียงปลาลากมีนะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับ ตัวเล็กๆน่ารักนะนี่นะ เดี๋ยวมาหมุนเลยนะ การหมุนนี่โอ้ถือว่าหมุนเนียนนะหมุน ไม่มีขึ้นมือเลยนะ นี่หมุนลื่นๆเลยนะ นภัสปรับไว้ที่ไหนโอ้ ขึ้นไปสุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองปรับประมาณ3นี่นะโอ้โห เหมือนไม่มีอะไรเลยอะหมุนแบบ ไม่มีสัมผัสอะไรเลยเนี่ย เบาๆเลย โอ้ ลื่นนะ ลื่นปื๊ดเลยน่าใช้น่าใช้ สำหรับนาๆ ที่งบประมาณน้อยนะครับ ตัวนี้ ลื่นนะไม่กองแกงนะดูแล้วนะ นี่หมุนเนียนเลยนะรอกสมัยนี้ทำมาดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นรอกจาก Made in China นะ นี่สวยงาม ลื่นด้วยหมุนเบามากนี่ แทบไม่ได้ออกแรงเลยนะ รอบ7นะ นี่เบาๆเลยนะแค่แตะๆโอ้ย นี่นะครับ กด free spool เป็นสีทองนะนี่นะ สวยๆหมุนลื่นนะครับ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง นี่นะครับสีสันสวยงามนะ ตัวจริงสวยนะ นานาท่านไหนชอบ สีแนวแฟนตาซีนะครับ รอกตัวนี้ ได้เลยนะครับนี่นะ แดงตัดดำแดงดำทอง ขาวฟ้า นะครับ กี่สีอะ5สี6สี นี่นะครับสวยงาม เบาด้วยน้ำหนักเบาด้วยนี่เบามากเลย นี่นะครับ สวยงามสวยงาม นีโอแคลช NC 200นะครับนานาท่านไหนสนใจก็หาจับจองได้ตามสินค้าออนไลน์นะครับ นี่นะครับ เป็นรอกราคาประหยัดนะน่าใช้นะเดี๋ยวนภัสจะเอาไป test ให้ดูนะ ตกปลาช่อนข้างทางนะตัวนี้มันสวยสีมันสวยอะ เบามากเบาด้วยนะ น่าจะเท่าพวก DC นี่แหละ DCX DC 150 160 กรัมนะครับ ประมาณนะ น้ำหนัก แต่ความคงทนนี่เราต้องดูระยะยาวนะแต่ว่าการทำสีมาเก็บสีมานี่ เก็บมาได้เนียนตาดีนะครับนี่นะ สีขาวเนี่ยชอบนะนภัสชอบเลย ขาวแดงคล้ายๆ สีธงชาติไทยเลยนะ นี่นะครับเดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด เลยนะครับ ตัวนี้สนนราคาน้าพัฒน์ได้มาอยู่ที่ ประมาณ 400 บาทนะ ราคามีขึ้นมีลงแล้วแต่นานาแต่ละท่านนะครับ นี่นะ แต่น้าพัฒน์ไม่มีขายนะ นีโอแคลชนะครับ สีธงชาติเลยนะ คล้ายๆนะ นี่นะครับ สีแฟนตาซีนะครับ สวยงามนะ นี่นะ น้ำหนักเบานะ ตัวไม่ใหญ่นะ ตัวเล็กๆนี่ น่ารักน่ารัก สีก็ทำมาดีมากเลย นี่ครับ โอเคนะครับเป็นการรีวิวเพื่อประกอบการตัดสินใจของนานานักตกปลานะ ตัวนี้เห็นตัวนี้น้าพัฒน์เห็นมันสวยดีนะครับ ก็เลยเอามารีวิวให้นานาได้รับชมนะครับ สำหรับนานานักตกปลาที่งบประมาณไม่มากนะครับ 400 500 อย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะ ไปหาจับจองได้ทางสินค้าออนไลน์นะครับ นี่นะ สวยด้วยนะ เดี๋ยวน้าพัฒน์จะเอาไป test ตกปลาช่อนข้างทางให้นานาได้รับชมนะครับ คอยรับชมนะ แล้วน้าพัฒน์จะบอกอีกทีว่าไหวไหมอย่างเงี้ยนะ ตกปลาช่อนข้างทางนะ แต่เบื้องต้นน้ำ เบรกที่ให้มาก็อยู่ที่ 5 กิโลนะ ตามที่เขาสเปคที่เขาให้มานะ แต่ตัวนี้เฟืองน่าจะเป็นอลูมิเนียมไหม ไม่แน่ใจนะ มันเบาอะน้ำหนักเบาอะ ส่วนมากน้าพัฒน์ชอบรอกที่น้ำหนักเบาๆนะ ต่ำกว่า 200 กรัมนะ ตีทั้งวันตีสนุกนะครับ โอเคนะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้าพัฒน์ฟิชชิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมานำเสนอ หรือว่าไปตกปลาที่ไหนก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ